ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบุปผาเล่าเรื่อง วันนี้จะมาแนะนำนิยายวายเรื่องใหม่ชื่อเรื่องผมแค่ปลาเค็ม ไม่ได้อยากท้องลูกเทพมารในนิยายสยองขวัญ คำโปรย ซืออวีคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง หลังจากทะลุมิติมาเขาก็จดจำไว้ให้มั่นว่าโลกนี้อันตรายและใช้ชีวิตแบบปลาเค็มไปวันๆตามแบบแผนที่วางไว้ ในแต่ละวันนอกจากจะทำ live stream กินโชว์แบบไม่เปิดเผยใบหน้าบนอินเทอร์เน็ตแล้ว ถ้าไม่จำเป็นเขาก็จะพยายามไม่ออกจากบ้านให้มากที่สุด และตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่เผชิญหน้ากับกลุ่มตัวเอกเด็ดขาด จนกระทั่งวันหนึ่งเขาพบว่าตัวเองดูเหมือนจะตั้งท้อง ท้องของเขาป่องออกมาเล็กน้อยพร้อมกับก้อนเนื้อข้างในที่เต้นตุบๆเบาๆ เมื่อความอบอุ่นที่น่าใจหายแผ่ซ่านออกมาเป็นระลอกเสือหวีก็เพิ่งจะตระหนักรู้ได้ว่าในท้องของเขาไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กลับมีสัตว์ประหลาดตัวน้อยที่มิอาจบรรยายรูปร่างได้อยู่หนึ่งตัว วิปลาสคลั่งแค้น ชื่อนิยายในเรื่อง เป็นนิยายสยองขวัญแนวคทูลูที่ได้รับความนิยมจนมียอดขายติดอันดับท็อปประจำปีทันทีที่ตีพิมพ์ ซางหวยอวีคือตัวเอกที่แท้จริงของเรื่องนี้ ในฐานะตัวเอกผู้เป็นที่รักของคนทั้งมวลในนิยายคทูลูเรื่องนี้ซางหวยอวีมีผู้ชื่นชมมากมายไม่เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกที่งดงามเป็นหนึ่งแต่เสน่ห์ของเขายังทำให้ผู้คนต้องทึ่ง ฟูหนานยาวเสาหลักของสมาคมผู้มีพลังพิเศษมองเขาเป็นดั่งผู้ปลดปล่อย แสงสว่างเซินเยียนคุณหมอผู้มีความสามารถเป็นเลิศก็แอบรักเขาอย่างเงียบๆแม้แต่อัจฉริยะผู้หญิงพยองและเกรี้ยวกราดก็ยังต้องยอมศิโรราบต่อหน้าเขา ทุกคนต่างคิดว่าซางหวยอวีจะเป็นผู้ปลดปล่อยโลกใบนี้และนำพาทุกคนไปสู่แสงสว่าง มีเพียงสืออวีที่ทะลุมิติเข้ามาในหนังสือเท่านั้นที่รู้ว่าซางหวยอวีผู้มีพลังพิเศษอันดับหนึ่งที่เห็นอยู่ภายนอกนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่คนเลย เขาคือแสงสว่างแห่งมนุษยชาติผู้สุภาพอ่อนโยนและในขณะเดียวกันก็เป็นเทพมารที่มิอาจบรรยายรูปร่างได้ ผู้ปลดปล่อยที่กลุ่มตัวเอกยึดถือแท้จริงแล้วไม่ใช่การปลดปล่อยแต่เป็นห้วงเหวลึกที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าอสุรกายที่มีอยู่ในปัจจุบันเสียอีก สิ่งที่น่ากลัวคือไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย นอกจากสืออวี เมื่อนึกถึงตัวเอกผู้เป็นที่รักของคนทั้งมวลที่แสนน่ากลัวคนนี้หลังจากทะลุมิติมาสืออวีก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังพยายามหลบซ่อนตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาแค่อยากจะเป็นตัวประกอบที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเพื่อหลีกเลี่ยงฉากจบอันน่าสยดสยองทั้งหมด แต่เขากลับไม่ทันสังเกตว่าหลังจากวันเกิดของเขาผ่านไปกลิ่นอายของสัตว์ประหลาดในท้องของเขาก็เริ่มคล้ายคลึงกับเทพมารในหนังสือเล่มนั้นมากขึ้นเรื่อยๆและในตอนนั้นเองตัวเอกผู้เป็นที่รักของคนทั้งมวลก็มาเคาะประตูห้องของเขาในยามค่ำคืนในชุดที่สุภาพเรียบร้อยเขามองจ้องไปที่ท้องของเสือหวีก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วยิ้ม สวัสดีครับบางทีเราควรจะทำความรู้จักกันไว้นะ ผมคือบิดาตามหลักชีววิทยาของเด็กในท้องคุณครับ หมวดหมู่ท้องได้แฟนตาซีเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติทะลุเข้าไปในหนังสือคทูลูผู้เป็นที่รักของคนหมื่นคน ตัวละครหลักสือหวีสังหวายวี คำโปรยสั้นคุณแม่มือใหม่ฉบับผู้ชายก็เป็นที่รักของคนหมื่นคนได้เหรอ